Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้นะคะก็ถือว่าครบรอบอีก1 ปีนะคะวันคล้ายวันเกิดของน้องเพลงนะคะพิมรดาแสงทองนะคะขอให้น้องเพลงนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะร่ำรวยเงินทองสมหวังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะขอให้รวยๆปังๆนะคะ Happy birthday to you. เสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะมอบความม่วนความซื่นเรียนเชิญเจ้าภาพก่อนนะคะด้าน